เนี่ยครับ วันนี้ มีแมวเข้าบ้าน2ตัวเลยนะครับสีดำนี้มาก่อนนะสีดำมาตอนเที่ยง ไอ้นี่เพิ่งไปเอาเข้ามาตอนประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับ น่าจะเป็นพี่น้องกันนะ น่าจะเป็นพี่น้องกัน แต่ไอ้ตัวดำเนี่ย มาก่อน เอาก็มีเพื่อนแล้วเนี่ยลูกหนูก็มีเพื่อนแล้วเนี่ยหนูก็มีเพื่อนแล้วเนี่ยนี่ไงเพื่อนหนูไงเพื่อนหนูไง มีเพื่อนแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกัน มีเพื่อนแล้วอยู่ด้วยกัน หิวเหรอหิวแล้วก็หิวอีกแล้วเหรอ พี่เบอร์เกอร์เลยมีน้อง2ตัวเลยดิพี่เบอร์เกอร์ทำว้าวุ่นเลยทีนี้พี่เบอร์เกอร์ว้าวุ่นเลย พี่เบอร์เกอร์ว้าวุ่นเลยพี่เบอร์เกอร์ว้าวุ่นเลยทำตัวไม่ถูกเลยพี่เบอร์เกอร์ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยตัวสีน้ำตาลตัวสีเทาสีเทาครับพูดผิดสีเทา สีเทา สีเทาน่าจะเป็นพี่นะออกมาก่อนแน่เลยเนี่ย ตัวสีเทาน่ารักกว่านะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียแต่เนี่ยเขาเป็นแมว ที่ หลงมาแน่ๆเลยครับคือแม่คลอดทิ้งเอาไว้นะครับ ใครจะมารับไปเลี้ยงต่อก็ได้นะอันนี้ดูแล้วไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์นะครับ น่าจะเกิน 5-6 วันแล้วแหละลืมตาละ แต่น่าจะคนละสายพันธุ์ไม่รู้คอกเดียวกันหรือเปล่า แถวเนี้ย แมวฤดูการผสมพันธุ์เยอะนะครับไม่รู้มาจากไหน ในตัวสีเทา นี่ตัวใหญ่กว่านะครับ หน้าตาน่าเอ็นดูกว่าส่วนตัวสีดำเนี่ย ตั้งชื่อให้ชื่อกาแฟนะตัวสีดำเนี่ย ไอตัวนี้ตั้งชื่อสตางค์สีเทาตั้งชื่อสตางค์ส่วนนี้พี่เบอร์เกอร์นะครับพี่เลี้ยง พี่เบอร์เกอร์เป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมลูกพี่เบอร์เกอร์ พี่เบอร์เกอร์เป็นพี่เลี้ยงพี่เบอร์เกอร์เฝ้าน้องทั้งวันเลยวันนี้พี่เบอร์เกอร์ยังไม่นอนเลยนะครับ พี่เบอร์เกอร์มาเฝ้าทั้งวันปกติพี่เบอร์เกอร์นอนหลับแล้ว อากาศร้อนๆอย่างนี้เปิดแอร์เย็นพี่เบอร์เกอร์นอนหลับแล้วนะครับแต่วันนี้ยังไม่นอนเลย พี่เบอร์เกอร์ว้าวุ่นเลยทีนี้พี่เบอร์เกอร์ไม่หลับไม่นอน พี่เบอร์เกอร์ใจดีพี่เบอร์เกอร์ใจดี น้องดูน้องเลยนะครับ รอดตายละไม่รู้คอกนี้เขามีกี่ตัวนะครับแม่เขาเนี่ยยังไม่เคยเห็นแม่เขาเลย นะ ใครเป็นทาสแมวอยากได้มาเอานะครับเดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้ ทักมานะครับ สวัสดีเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูวันนี้เป็นวันที่ 7 เมษายน 2567 นะครับเนี่ย มีลูกแมวอุปการะ2ตัว เดี๋ยวให้ดูหน้าชัดๆให้ดูหน้าชัดๆนี่สตางค์นี่ยังไม่คุ้นกันเท่าไหร่นะครับสตางค์นี่เพิ่งไปเอาปีนมาเมื่อกี้นี่เองพี่เหนือไปจับมาช่วย นะครับ นี่ จะไอตัวนี้ตัวน่าจะตัวเล็ก น่าจะลูกแง่ครับตัวนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับ เป็นลูกแง่อยู่เลยไหมครับ เสียงดังสตางค์ยังไม่ร้องเลย เนอะยัง ไอสีดำนี่ขี้ร้อง สีดำอะตัวเมียสีดำอะตัวเมียสีดำอะตัวเมีย สีดำอะขี้ร้องนี่เห็นไหม ปวดฉี่ปวดขี้ ไปปวดขี้ปวดขี้น้องปวด น้องไปบ่อทรายน้องไปบ่อทราย น้องไปบ่อทรายน้องปวดขี้ ตาย